เสื้อยืดเปียกๆ โชว์หน้าอก ความเซ็กซี่ที่สวมใส่ได้ ญี่ปุ่น เราทุกคนรักความมีประสิทธิภาพในทุกเรื่อง เกมส์มันๆ อาหารอร่อยเหาะและการ์ตูนสุด awesome ล่าสุดเทรนด์แฟชั่นญี่ปุ่นก็ยังประหลาดล้ำหน้า ด้วยเสื้อยืดเปียก โชว์หน้าอกสองมิติ นี่เราไม่ได้พูดถึงหน้าอกอนิเมะแบบที่ท่านชายหลายๆ คนประทับใจนะคะ เพราะแบบนั้นน่ะ มันมีมาตั้งนานแล้ว Village Vanguard ร้านขายของสัญชาติญี่ปุ่น ได้ขายเสื้อยืดพิมพ์ภาพ สไตล์เสื้อเปียกนำเสนอหนุ่มนมแบบ 2D รุ่นเนี้ยไม่ได้มาพร้อมหนวดรัดร่างแบบเฮนไท เสียใจด้วยนะ <laughs> เพราะว่าเสื้อยืดสไตล์เสื้อเปียกอาจจะแรงไม่พอสำหรับคนใจถึง ทางร้านก็เลยเสริมด้วยแตงโมแบบเปิดๆ ที่เห็นได้ชัดๆ แล้วก็ยังสวมใส่ได้ทั้งชายและหญิง ถึงเนี่ยจะเป็นเทรนด์เสื้อผ้าที่แปลกไปบ้าง แต่เราก็ต้องตบมือบราโว ชื่นชมกับการเสนอแนวคิดความเท่าเทียมกันทางเพศ เสื้อยืดเหล่านี้ออกแบบโดย Eco D ทีมที่เป็นที่รู้จักกันดีสำหรับสไตล์ที่ <coughs> unique จนต้องเหลียวหลัง คุณล่ะคะ สนใจจะรับไว้ใช้สักตัวไหม ใส่แล้วอย่าลืมถ่ายรูปมาฝากกันด้วยนะ